นายธนากรคมกิจเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันโพสต์ข้อความหัวข้อเขาฟอกเงินกันอย่างไรในกาสิโนโดยมีเนื้อหาระบุว่าเพราะเงินจากธุรกิจสีเทาและจากองค์กรสีดำเป็นสิ่งที่หามาได้ง่ายๆและมากมายมหาศาลแต่จะทำอย่างไรให้สามารถนำเงินเหล่านี้มาใช้ในโลกสีขาวได้เพราะทุกระบบเศรษฐกิจล้วนต้องการคำชี้แจงที่มาที่ไปของเงินที่ชัดเจนดังนั้นธุรกิจสีเทาและองค์กรสีดำจึงต้องอาศัยการฟอกเงินเพื่อทำให้ธุรกิจสีเทากลายเป็นธุรกิจปกติและเงินสีดำกลายเป็นเงินสีขาวและวิธีฟอกเงินที่นิยมกันมากที่สุดคือการนำเงินไปล้างในกาสิโน สำนักงานยาเสพติดและอาชญากรรมองค์การสหประชาชาติที่มีชื่อย่อว่า ยู เอ็น โอ ดี ซี ได้ออกรายงานเรื่องกาสิโนการฟอกเงินนอกกฎหมายและองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อธิบายถึงกระบวนการฟอกเงินผ่านกาสิโนก่อนจะพูดถึงการฟอกเงินมีศัพท์อย่างน้อยสองคำที่ต้องทำความรู้จัก หนึ่ง คำว่ากิจการที่ไม่ใช่อาชีพด้านการเงินที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Designated Non-Financial Businesses and Profession ที่ย่อว่า ดี เอ็น เอฟ บี พี หมายถึงกิจการอื่นที่ไม่ใช่กิจการธนาคารแต่ถูกใช้เป็นช่องทางทางการเงินซึ่งหมายถึงกาสิโนนั่นเองเพราะกาสิโนไม่ใช่กิจการด้านการเงินการธนาคารโดยตรงหรือโดยอาชีพจึงไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบและการตรวจสอบที่เข้มงวดเหมือนกิจการธนาคารจึงดึงดูดให้อาชญากรทางการเงินใช้เป็นช่องทางการฟอกเงิน ยู เอ็น โอ ดี ซี ระบุว่ากิจการที่ไม่ใช่อาชีพด้านการเงินโดยตรงอย่างกาสิโนในกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงตอนล่างเป็นช่องโหว่ระดับโลกเพราะขาดมาตรการตรวจสอบการฟอกเงินที่มีประสิทธิภาพจึงถูกองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ดำเนินการอยู่ในภูมิภาคและทั่วโลกเข้าแทรกซึมเพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงอีกหนึ่งคำคือคำว่า junket บางสำนักแปลคำนี้ว่าการเดินทางที่อ้างภารกิจแต่ความจริงเป็นการไปพักผ่อนและส่วนใหญ่รัฐบาลเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายแต่ในวงการกาสิโน junket หมายถึงวิธีการดึงดูดลูกค้าที่มีความสามารถในการใช้จ่ายเงินสูงโดยข้อเสนอการท่องเที่ยวแบบอภินันทนาการพูดง่ายๆ junket ก็คือทัวร์นักพนันมีหน้าที่พาลูกทัวร์ซึ่งมักจะต้องเป็นบุคคลระดับ วี ไอ พี ระดับบุคคลในวงการเมืองข้าราชการระดับสูงนักธุรกิจใหญ่รวมทั้งบุคคลมีชื่อเสียงมีฐานะในสังคมไปเล่นพนันตามคาสิโนต่างๆที่เป็นเครือข่ายกันพร้อมบริการจัดแจงที่พักแลกชิปพนันให้ในขณะเดียวกันก็อำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินตราให้ด้วยพร้อมรับชำระบัญชีด้วยเงินหลายสกุลธุรกิจ junket ถือเป็นส่วนต่อขยายของคาสิโนและมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในกระบวนการฟอกเงิน ยู เอ็น โอ ดี ซี ระบุว่าในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาคาสิโนในฐานะกิจการที่ไม่ใช่อาชีพด้านการเงินโดยตรงกับ junket ได้ขยายตัวอย่างมากโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งสะท้อนถึงการมีโครงสร้างของการฟอกเงินและแหล่งเงินนอกกฎหมายมารองรับเปรียบเสมือนการออกแบบสถาปัตยกรรมทางการเงินนอกกฎหมายขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติในภูมิภาคนี้ รายงานของ ยู เอ็น โอ ดี ซี ฉบับนี้อธิบายว่าการฟอกเงินในกรณีทั่วๆไปมี สาม ขั้นตอน ขั้นที่ หนึ่ง การวางเงิน placement คือมีการนำเงินเข้าระบบโดยการลงทุนในธุรกิจที่ถูกกฎหมาย เช่น การเปิดกิจการขายสินค้าภัตตาคาร ผับบาร์ เต็นท์รถ หรืออื่นๆ ขั้นที่ สอง การสร้างชั้นอำพราง layering โดยการสร้างบัญชีหลากหลายชั้น แยกเงินผิดกฎหมายเป็นหลายๆบัญชี เพื่อพรางปกปิดที่มาของเงินเหล่านั้น เพื่อให้เกิดความยุ่งยากในการตรวจสอบเส้นทางการเงินของเจ้าหน้าที่รัฐ ขั้นที่ สาม การนำเงินเข้าระบบ integration เป็นการนำเงินสีเทามาฟอกให้สะอาด ผ่านธุรกิจถูกกฎหมายที่เปิดขึ้นมาบังหน้า เท่านี้เงินผิดกฎหมายที่ถูกนำเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ก็จะกลายเป็นเงินสะอาด เพราะมีที่มาที่ไปทางบัญชีที่สามารถแสดงได้ กระบวนการฟอกเงินทั้ง สาม ขั้นตอนนี้ใช้กันทั้งในกาสิโนแบบมีที่ตั้ง และทั้งในกาสิโนออนไลน์ เป็นวิธีเบ็ดเสร็จสมบูรณ์แบบในการย้ายเงินจำนวนมหาศาลเข้าสู่ระบบการเงินได้โดยไม่ระแคะระคาย วิธีการฟอกเงินผ่านกาสิโนและธุรกิจ junket สามารถทำได้หลายรูปแบบ ในรายงานนี้ ยู เอ็น โอ ดี ซี ยกตัวอย่างไว้ทั้งหมด เจ็ด วิธี หนึ่ง วิธีเงินสดแลกเงินสด Cash in Cash on เป็นวิธีที่ง่ายและพื้นฐานที่สุดในการฟอกเงินผ่านกาสิโน โดยการเปลี่ยนเงินสดเป็นชิปที่ใช้เล่นพนัน จากนั้นก็แลกกลับมาเป็นเงินสด วิธีการนี้เงินสกปรกได้แปรรูปเป็นเงินจากการชนะพนันได้ ขบวนการอาชญากรรมมักใช้วิธีแบ่งเงินออกไปเล่นพนันเป็นหลายๆบัญชีเพื่อทำให้ดูไม่น่าสงสัย สอง การสมรู้ร่วมคิดระหว่างผู้เล่นพนัน collusion between players โดยผู้ก็ค่ะ โดยผู้สมรู้ร่วมคิดเข้ามาเล่นพนันด้วยกัน เช่น เล่นไพ่โป๊กเกอร์ และฝ่ายหนึ่งตั้งใจแพ้ให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง วิธีนี้สามารถหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจับของระบบการฟอกเงิน ซึ่งตั้งระบบไว้ตรวจสอบเฉพาะผู้เล่นที่ชนะพนันกับกาสิโนตามวิธีหนึ่งเท่านั้น แต่ไม่ได้ตรวจจับการแพ้ชนะระหว่างผู้เล่นพนันด้วยกัน ซึ่งมักจะเล่นกันอยู่ในห้อง วี ไอ พี สาม การย้ายเงินผ่านบัญชีของ junket Junket Financing ลูกค้าพนันในประเทศหนึ่งจะวางเงินหรือทรัพย์สินอื่นไว้ในบัญชีของ junket และไปเบิกถอนเพื่อเล่นพนันในคาสิโนที่อยู่ในอีกประเทศหนึ่ง จากนั้นระบบจะหักกลบบัญชีตามการชนะหรือแพ้พนันโดยอิงจากยอดที่ฝากไว้ วิธีนี้ทำให้อาชญากรและคาสิโนสามารถโยกย้ายเงินและทรัพย์สินได้อย่างรวดเร็วและไม่เป็นทางการ หลีกหนีการจับตามองของเจ้าหน้าที่รัฐได้ สี่ การหักกลบบัญชี Offsetting Arrangement or Mirror Transaction วิธีการฟอกเงินแบบนี้ทำโดยการโอนเงินผ่านคาสิโนและธุรกิจ junket โดยบัญชีลูกหนี้ผู้มาใช้บริการในประเทศหนึ่ง ไปลงบัญชีเจ้าหนี้กับผู้ที่มาใช้บริการในอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งเงินที่ผ่านเข้ามาอาจเป็นเงินที่มาจากการทำธุรกิจสีเทาในประเทศหนึ่ง เช่น เงินจากการค้ายาเสพติดมาผ่านคาสิโนหรือ junket ในอีกประเทศหนึ่งเพื่อฟอกเงินให้สะอาด ห้า การใช้บัญชีผิดวัตถุประสงค์ คือการใช้บัญชีการพนันเพื่อโอนเงินอย่างผิดกฎหมายระหว่างนักพนันด้วยกัน เช่น การซื้อขายสินค้าผิดกฎหมาย สามารถใช้บัญชีการพนันแทนบัญชีธนาคารในการชำระหนี้ เมื่อผู้ขายได้รับเงินก็สามารถเบิกถอนออกไป โดยแจ้งว่าเป็นเงินกำไรที่มาจากการชนะพนัน หก การซื้อบัญชีของผู้ชนะการพนัน ผู้ที่ต้องการฟอกเงินจะทำการขอซื้อบัญชี หรือรางวัลจากผู้ชนะพนัน โดยยอมจ่ายส่วนต่างเพิ่มให้ เพื่อให้เงินผิดกฎหมายของตัวเองมีที่มาที่ไปว่ามาจากการชนะพนันในกาสิโน เจ็ด การทำธุรกรรมจำแลง โดยการสร้างหลักฐานเท็จ แซงว่ามีการเปิดห้อง วี ไอ พี ในโรงแรมของกาสิโน เพื่อเบิกจ่ายเงินให้กาสิโนหรือ junket จากนั้นโรงแรมจะออกใบรับเงินค่าห้องพักให้แก่ลูกค้า เสมือนว่าลูกค้าเข้ามาใช้บริการจริง และลูกค้าสามารถนำใบเสร็จนี้ไปที่ห้องแลกเงินของกาสิโน แลกเป็นเงินสดหรือชิปไปเล่นพนัน แม้ว่าลูกค้าจะไม่ได้มาพักที่โรงแรมจริง แต่ก็มีการคิดค่าบริการอื่นๆ เพื่อหักเงินจากบัญชีของลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเบิกเป็นเงินสดออกมาได้นี่คือการฟอกเงินผ่านกาสิโนที่สะดวกไม่แตกต่างจากร้านสะดวกซัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สังคมไทยพร้อมรับมือแล้วหรือยัง